อืม ครับมาได้กินข้าวน้ำกันครับข้าวเที่ยงมื้อนี้ครับนี่ หมูเกือบกรอบสันมา <laughs> บ้านกรอบนะครับจานใหม่ แต่ว่าเกือบเอาแค่เกือบก็พอแล้วเนาะ กับตำหมักแตงครับนะตำแตงทอดไข่ครับ กินข้าวเที่ยงน้ำกันครับ มันผิดสูตรนิดนึงนะครับ หนังมันหนามากเลยมันไอ้ซ่อมซ่อม แทงบ่เข้า มันก็เลยบ่สามารถเห็นมันกรอบได้ อืม อืม ผู้ใดว่าบ่กรอบอืม เก่งไหมวะผมอ่ะ อืม ทอดไข่ครับทอดไข่เป็ด มีเรื่องตลกสิเว้าฟัง เรื่องไข่เป็ดนี่แหละ เมื่อวาน ผมซื้อไข่เป็ดมาเนาะ ซื้อไข่เป็ดมานี่มาเออมัน อยู่อีกฝั่งหนึ่งของคนนางขังเห็นป่ะ วันนี้ผมลงจากรถแล้วผมมาเปิดเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งพาเสี่ยวไข่เป็ดลง ไข่เป็ดมันอยู่ขอบประตูวันนี้พอเปิดประตูปั๊บไข่เป็ดไหลลงมาแตกวัดก็เลยได้มาทอดอีกแล้วครับนะ อืม อืม เบิ่งครับ อืม อืม อ้ายกรอบเพื่ออะไรจนไม้สิแตก มาครับ อืม อืม แซ่บขนาด ทอดไข่เป็ดนี่ยังแซ่บ ตำหมักแตงมันต้องซ่อนสดอ่อนครับ จึงกินได้ ทำเองกินเองครับ กรอบครับอีหลี ว่าแต่ที่ประกอบ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะ แต่เสียงไก่ขันคือจังตอนเช้านะ วันเช้านะครับบ่ายแล้ว ครับ หนังหมูกรอบๆ อยากไล่หูวัด แดดเริ่มส่อง ไข่เป็ดนี่แซ่บนะครับ ต้มซื่อๆก็แซ่บ เอามาทอดให้แซ่บไข่เป็ด อืม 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 บ่รู้สิบรรยายอย่างไรครับ บอกได้คำเดียวว่ามันแซ่บอีหลี ครับแซ่บอันหยุด นึกว่าได้สิประกอบ ซื้อได้อยู่ได้ เก่งนะผมเนี่ย คนเฮาเนี่ยแปลกนะขนาดมีน้ำอะไรยังเอามากินเนาะ รู้ได้เลยว่าผักขาเนี่ยมันกินได้เนาะ คนกินทีแรกก็เงืดที่ไปพาไปกิน สมัยปู่ย่าตายายคือบ่มีแนวกินบ่เพิ่นพากินน้ำเนาะ อ่า อืม แซ่บไปเลยครับ ข้าวเที่ยงนี่ กับข้าวยังไง แต่ว่ามันเข้ากันดีนะอันนี้ กับส้มตำ ผักคากับส้มตำ ตัดกันดีดีเหม็นๆกับเผ็ดๆนี่ เอาละ อืมเดี๋ยวขออีกคำหนึ่ง อีกปั้นหนึ่งครับ ไว้เศร้าละ จะได้มันกินให้เบิดกัน เอาแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ต้องจบไปแค่นี้ก่อนกินข้าวจนเบิดกล้องเลยนะ <laughs> ขอบคุณที่มาติดตามนะครับ จะพบใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ